สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พามาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ อ่างเก็บน้ำดอกกาย อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ชมชิป สวยๆครับบรรยากาศสวยๆครับอ่างเก็บน้ำครับวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเที่ยวได้นะครับ ทำงานในเขตระยอง นะครับ มาชมวิว ยังท่านได้เปิดนะครับมันนี้บ่เปิดให้เขานะครับ มีร้านกาแฟครับให้ทานพร้อมครับ ครับ อยู่ใกล้ ว่างๆก็มาเที่ยวกันครับ เดี๋ยวที่พาชมนะครับ รอบๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำอ่างดอกกายครับ
หม้องนี้คือแม่ฟ้าหลวงแต่ว่า แม่น เราไปเที่ยว
ถ่ายมุมสูง
แม่ฟ้าหลวง
ให้ชมความสวยงามนะครับ
เฮ็ดเป็นท่อ
ครับนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายครับวันหยุด
เป็นที่เปิด
เดี๋ยวฉันจะจับไปอย่างผู้ใดนั่งนาหรอไปจับเป็นโทรศัพท์เจ้าของ
วันหยุดพักผ่อนครับ สำหรับหนุ่มสาวโรงงานนะครับ แถวนิคม ทาง ระยองนะครับ วันหยุดก็ได้มาพักผ่อนนะครับนี่ครับอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ กึ่งธรรมชาตินะครับอ่างเก็บน้ำดอกกาย เว้นระยะใส่แมสนะครับ สวยครับสวยมาก ครับอีกมุมสวยๆครับ อีกหนึ่งมุมสวยๆครับ บรรยากาศ คนกำลังหลั่งเข้ามาครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับแดดไม่ออก อากาศเย็นสบาย นะครับอยู่ไกลก็แวะกันมา เที่ยวชมกันได้นะครับ อ่างเก็บน้ำอ่างดอกกรายนะครับ ชีวิตโรงงานครับวันหยุด ได้มาสูดอากาศ ธรรมชาตินะครับลมเย็นดีกับบรรยากาศวันนี้แดด ไม่ออกครับ เดี๋ยวพาชมเรื่อยๆนะครับ
ยาวๆกันไปเลย พื้นที่แห่งนี้นะคะจะเปิดให้บริการตลอดนะคะ
ครับ
ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ ในช่วงของการเปิดนะคะ เปิดทำการค่ะตั้งแต่
พาชดขี่รถครับ
8:30 นะคะ
ขี่รถ
ขี่รถชมวิว
ยาวๆค่ะไปจนถึง
ชมวิว
19 นาฬิกานั่นเองค่ะ เปิดทุกวันย้ำนะคะ
โอ้
เปิดแกงเด็ด
เปิดทุกวัน
คือออกตัวแรงเนาะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
เป็นผู้สาวนะครับ
ให้ทุกท่านนะคะได้สูดอากาศได้อย่างเต็มปอด
ตัวนี้กลมผักกบ
ตัว โอ้ยจนน้องออกยืนมาได้เขาเยอะเลย โอ้รถก็สิ่งเลยวะ
ว่าเย็น
นะครับ
ขี่รถชมวิวครับผม
กาแฟบ้าน เพิ่งอันนั่น ส่วนตำบักหุ่ง
ไปครับ
ไม่ค่อยมีอย่าง
โอ้ คือสิ่งเลยวะเล็ก
รถชมวิวอ่างดอกกาย
ครับ บรรยากาศตาม ห้างครับ มาพักผ่อนเที่ยวกันได้นะครับ นั่งรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่ฟาร์มงัววะ ตาวนคอนโทรลดีเลยครับ คอนโทรลโซเฟอร์ดีเลย ฟาร์มงัววะนี่ ศูนย์เรียนรู้วะ เอ้ยเขาจะชาหม่อนชาใบหม่อนนะ นี่ครับ ศูนย์วิจัย และบำบัดพันธุ์สัตว์ระยองครับ โอ้มีหอดสวนสัตว์อยู่ทางนี้
โอ้โหเป็นเคขี่กับมาข้างใน
แกะแกะ
ครับ
ถ้าอะไรมาเที่ยวอะไรยึดเลยนี่
ถ้าข่อยเนี่ยหนังเด้อ
ครับ
ก็แสดง
สต็อปไว้
ถ้าอยากลงก็กระจอ
ไปเลยครับลูกพี่ ผมโมลงนะครับ
บ่มาขึ้นถึงอ่างที่ไหน
ไปรุ่นละ ไปเรื่อยๆละ นั่งรถชมวิวครับ
เป็นสวนพืชไร่นะครับสามารถ ท่องเที่ยว เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ก็ปลูก ผลไม้พวกของ
นี่ครับศูนย์เรียนรู้นะครับ ปลูกหม่อน ปลูกพืชเลี้ยงปลา
ถ้าไปก็แปลงข้าวนะครับ ข้าวนะครับท่านใดมีข้าว
ศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว
โรงสีครับ โอ้ผมมาก็รู้เลยเนี่ยว่ามีแบบนี้ มาชมกันนะครับบรรยากาศดีครับ
ดอกกายนะครับ
ยูทูบเบอร์
ครับ
ดูบอกมีเต็ม
ครับ
ไปหน้าพร้อมกัน
นาที่ดินจังหวัดระยอง พันไม้เลย มีหม่องขายพันไม้วะ
ว่า
บ่ดิ
มาทั่วไปนะครับสามารถมา
โอ้
เห็น นะครับ
สัก
ง่ายนะครับ
ฟาร์มงัวครับฟาร์มงัว โอ้นกกระจอกเทศก็มี โอ้ แรงครับแรงแซงเลยครับ โอ้ มาครั้งนี้คุ้มเลยครับ
เรื่อยๆเรื่อย
แท่งเทียนนะครับถ้าดูดีๆนะครับ
นี่ครับ
มันจะมีทั้งหมด 11 ชั้นนะครับ
เจ็ดชั้น
สูงก็จะเท่ากับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงครองราชย์มานะครับ
อ๋อเฉลิมพระเกียรตินะครับ อ๋อใช่แล้ว
อาคารหมดเลย
โอเคเอา
ชั้น
ทางนี้ยังศูนย์ ครับ
ศูนย์วิจัย ประมงน้ำจืด
เออ
ระยอง
ป่าไม้ โอ้ สุดยอดครับตอนนี้
ดอกกาย
กำลังเดินทางนะครับเดินทางกลับนะครับตอนนี้รถเลี้ยวกลับแล้ว
รถชม
รถชมวิวตอนนี้ขากลับนะครับ
โตเฮ็ดงานเลยบ่ได้ชวน
อืม
โตเฮ็ดงานกลางคืนเลยเหรอ
โอ้โหสิ่งนะครับ นี่ครับพันยาครับพันยา พันยา เลี้ยงสัตว์นะ โอ้สาวจะพัก <laughs> โอ้ หงาหลายแล้ววะ ง่วงงัวมีแต่งัวปลามันเลยนะ เออ วัยรุ่น ถ้าดอกนี่เป็นดอกนี่เว้ยงามหมดแล้ว ครับ ทางกลับ กระจอกเทศ นะครับ โอ้ฉีดีอยู่ฉีดีอยู่ดีร่มเย็นดีวะ ศูนย์วิชาการการเกษตร หมอน ถ้าปล่อยน้ำน้ำนี้เป็นคลองไหมครับไหลขึ้น สร้างระบบนิเวศ ไป สวนแกะ โอเคฟาร์มแกะ โอ้ยตำถูกไปเลย นี่ฟาร์มเลี้ยงงัวเขาว่า ไหนเนี่ยเนาะ แม่คอกงัว
ก็ต้องได้
ครับ นี่ต้นนี้ร่มเย็นดีบ่มีแดดแล้วนะ ร่มรื่นดีครับตรงนี้ สำหรับนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะครับ ชืบ
เจอแล้วก็อะไรเนี่ยจะต้องไม่เสร็จ กว้างจริง บอกกันไม่ได้ทับกันไม่ได้
ปืดปืดปืด นี่ครับ คนกำลังลังมานะครับช่วงเย็นๆ
เรามีบริการรถรางฟรีนะคะให้ชมทัศนียภาพรอบนอกนะคะ ถ้าท่านใดประสงค์นะคะ สามารถขึ้นรถรางได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ว่างๆมาเที่ยวกันนะครับ โอ้ขอบคุณครับ นี่ครับ ฟรีนะครับฟรีครับนั่งรถฟรี
ท่านผู้โดยสาร
จบทริปครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ